ปากน้ำพุจังหวัดลพบุรี
ครับก็ขออนุโมทนาบุญ นะครับ กับอาจารย์แมว
ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ
นะครับเสร็จจาก ตลาดหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็มาช่วยงานต่อที่
ก็ขอเชิญมาร่วมเป็นเสบียงบุญ
ตลาดสัมมกร
ทำแล้วทำได้อีกทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ปัจจัยของท่านเล็กๆน้อยๆเมื่อรวมกันเข้าด้วยกันแล้วก็กลายเป็นจำนวนมาก ที่เราจะส่งความช่วยเหลือไปยังวัดพระบาทน้ำพุได้
ตรงนี้ตลาดสัมมกรนะครับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์
นะ
ก็อยู่ด้วยกัน
เท่ากับว่าเราได้ ร่วมบุญกุศลกับ พระที่เป็นเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนา
อนุโมทนาบุญด้วย
แล้วยังได้ ร่วมบุญได้ช่วยเหลือทนุบำรุงวัดอีก30วัดด้วยกันและอีก1โรงเรียน นอกจากนี้เรายังมีส่วนได้ดูแลไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้า
ครับมาบอกบุญทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่ตรงนี้
ผู้สูงอายุผู้ที่ติดเชื้อHIV ระยะสุดท้าย ที่อยู่ในความดูแลของ ท่านเจ้าคุณหลวงพ่ออลงกตที่วัดพระบาทน้ำพุด้วยนะคะเป็นบุญมหาศาลจริงๆและเป็นบุญที่ เราจะได้ มีโอกาส ได้บำเพ็ญเพียรโดยเฉพาะในช่วง เทศกาลทอดกฐินนี้ด้วย เราจะได้อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้กับ ทุกรูปทุกนามทั้งเทพพรหมเทวดาฟ้าดิน น้องๆและทุกๆคนนะคะที่ จังหวัด หนองบัวลำพูได้รับอานิสงส์ผลบุญของเรา